แควกแควกจะมีลูกเป็ดกลับมาแค่สามตัว
เอาออกไปทำไมอะลูก เขายิ่งไม่ให้มัน
หนึ่ง
ดูกอดคอเลยดูกอดแล้วเบิ้ล ขี้เกียจอะไรส้มไม่เคยให้มาเบิ้ลทำให้มาเบิ้ลเลย
อื้อหือลูกชาย
โอ้โหหาหมักให้
ลูกชายเขา นะ
ใช่เขาไลฟ์ขา มันจะไลฟ์ตรงไหนมันก็เอียงให้เอียงไม่ไซส์อะ เอียงให้เขา
แล้วตัวเองทำให้เขาบ้างไหม
ไม่เคยทำเลย
โอ้ย
ดูดิ
มาว่ามันก็รำคาญนะ
รำคาญ <laughs> ยันหน้าทำไมยันหน้ามาเบิ้ลทำไมโอ้ โห
นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น นั่น
โชว์ตัวเองนะเล่นโชว์ตัวเอง
นั่น มาเบิ้ลจัดการมาเบิ้ลจัดการเลย เอาให้เข็ดเอาให้เข็ดเอาให้เข็ดเออจัดการเลย
โดนแน่โดนหนักแน่ร้องไปหน่อย
นั่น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 ซ่าดีนะ
ดูกัน
<laughs> เอาไปลง YouTube ได้ใช่ไหม
ขามันยาวเออดูได้สบายเนี่ยมีคนดูเยอะเลย
อ่ะน่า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 
ยาวเลย
เอาเลยมาเบิ้ลเอาเลย มันซนนะ ลูกชายตัวนี้มันซน จัดการมัน
เลี้ยงมาเนรคุณ
จัดการมัน
จากพ่อมัน
จัดการมันดื้อนะตัวเนี้ยมันดื้อนะ เร็วสั่งสอนมันหน่อย
ถ้ามาเบิ้ลเผลอโดน
ดูดิดู
มาเบิ้ลยังไม่เผลอไง
สั่งสอนมันสั่งสอนมันจัดการมันสั่งสอนมัน
เออนิ่งอย่างนั้นไอ้
สั่งสอนมัน โอ้โห
โอ้โหยุขึ้นเลย โอ้โหยุขึ้นเลย โอ้เอาเบิ้ลเอาเอาเบิ้ลเอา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 เบิ้ล
จัดการมันอ้าวจ้า
เอาเอา
อ้าวโจ้
เบิ้ลเอาเบิ้ล
โอ้น่น่น่ถอยหน้าถอยหลังอันจ้า
กันไม่เจ็บหรอก
อุ้ยมาเบิร์ดมันจริงจังมากเลยอะ
เบิ้ลเอาเอาเบิ้ล
โอ้โห โอ้โหโอ้
ไม่มันคล้ายๆมันสอนให้ต่อสู้ไงเวลาออกไปข้างนอก
ไอ้ส้มมันขี้ขลาด
ดูขนนู่นดูแม่เมียดูขนนู่น
เออเห็นแล้ว
ดูขน
ส้มมันเหมือนมันแบบมันไม่ชอบสู้อะ
มันเข้าตู้แพ้เขาเงี้ยแหละไม่เหมือนดับเบิลนะดับเบิลคนซอยอยู่นะ
แล้วมึงจะไปอยู่ในแบบในโลกความเป็นจริงได้ยังไงเนี่ยพ่อเขาสอนเนี่ยส้ม
เออ
พ่อเองสอนนะ
ดูดิสอนแล้วก็ป้องกันตัวอย่างเดียวเลยไม่สู้เลย
แล้วเองออกไปเองจะไปสู้ตัวผู้ตัวอื่นเขาได้ไงเอง
ขนเต็มบ้านกูเลยนี่
จำพ่อเขาสอนยังไงเนี่ยสอนท่าทำไงเนี่ยมาเบิ้ลมันสอนอยู่นะเนี่ยรู้ไหม มันก็ไม่เอาเลยดูสิ โตจนไข่ใหญ่แล้วยังจะติดพ่อ พ่อก็รำคาญรำคาญ
เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามีสี่ขาสี่ตีนเดินมา
เอาไปละ